สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเจกับวินจะเอารถไปขายนะ วันนี้ก็ตามเจไปนะว่าการขายรถที่นี่นะเขาให้ราคากันยังไง แล้วก็เจจะเอารถไปขายที่ไหนนะคะ นี่นะคะรถคันนี้นะคะที่เจจะเอาไปขายนะคะก็จะเป็นมินินะคะปี 2014 นะ ข้างในก็จะเป็นการเปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ เจก็ใช้นะคะขับในนี้นะคะขับไปโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ก็มันเริ่มเล็กแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนคันแล้วนะคะ ก็จะเอาไปขายนะ นี่แต่ยังชอบอยู่เลย เจเป็นคนชอบสีแดงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่เขาให้ราคารถเท่าไหร่นะ เจซื้อมาเท่าไหร่แล้วก็ขายได้เท่าไหร่นะคะ Let's go นะคะเดี๋ยวเจก็จะเอารถของเจไปด้วยนะคะ เอาเล็กซัสไปด้วยนะคะ เราจะได้รับมาวินกลับมาบ้านนะคะ นี่นะคะ เจก็ขับรถตามมาวินนะคะ นี่มาวินก็เพิ่งขัดรถใหม่นะ สีแดงเงาวับเลย นี่นะคะเจก็มาถึงแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็มีรถเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ เขาจะถ่ายรูปทุกส่วนทุกที่นะ แล้ว เขาจะไม่จับรถเราเลยนะ ทุกอย่างทำให้เราจะทำให้เขาหมดเลยนะ เปิดเครื่อง นี่นะคะ คือเขาไม่จับเลยนะคะ เราต้องเปิดประตูเปิดเครื่องให้เขาทุกอย่างนะคะ แล้วเขาก็จะถ่ายรูปอย่างเดียว นี่นะคะ เราก็เดินดูได้เลยนะ เดินดูทั่วๆ เขาก็จะไม่มา เดินไปกับเรานะ เราก็เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าชอบอันไหนก็เราก็จะไปบอกเขานะคะ ก็สามารถทดลองขับได้นะคะ เรื่องต่อรองราคาเจไม่แน่ใจนะว่า จะต่อรองได้ไหม อาจจะได้เป็นของแถมหรือว่าลดลงมาได้นิดหน่อยนะคะ จากราคาที่ติดไว้นะ ตอนนี้ดู ข้างหลัง รถเยอะมากๆนะคะ เยอะมาก นี่ค่ะ รถที่นี่ราคาไม่แพงนะ ยิ่งเป็นรถมือสองนะ จะราคาไม่แพงเลยทีเดียว ขายก็เลยถูก มาวินอะไรดีค่ะ <laughs> นี่
Yeah, I don't remember seeing this car very often.
ดูนะคะ อันนี้ 2018 นะคะ นี่ราคา
What?
ดูข้าง ในนะคะ
Can't they get it cleaner?
แบบนี้ โหข้างหน้าคอนโซลกว้างมาก
Put stuff there.
นี่นะคะ
There's
นี่ก็สวยนะคะ
I think this is like the Trump, isn't it? It's a 18, so 1 million baht.
นี่นะคะ อันนี้ 2018 นะ รถคันนี้ประมาณ 1 ล้านบาทนะคะ
Only.
นี่สวย นี่ค่ะ นี่สวยมากเลยสีแดงนะคะ เจเป็นคนแพ้สีแดง นี่ สีแดงคันนี้ อุ้ยถูก อันนี้ไม่แพงนะคะ
39,000.
อ๋อ แต่ว่าขับไปเยอะแล้วนะคะ ราคาก็เหลือเท่านี้นะคะ นี่ดูรถคันนี้นะคะ
Say it's a 2000.
วันนี้เจไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา ไม่ได้เอาไม้มา ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายนะ แต่มาวิ่งบอกก็ให้ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ราคานะคะ จอดนะ 2018 นะคะ สวยมากเลยคันนี้ นี่นะคะ อันนี้คือสติกเกอร์เราลอกออกได้นะ อันนี้เป็นชื่อบริษัทที่นี่นะคะ นี่ใหม่นะคะ รถของปีนี้นะคะ นี่ สวยอ่ะ
It's only got 1,000 miles on it.
ไมล์ก็น้อยนะคะ ขับไปน้อยมาก
Yeah. They bought it and I don't know.
ตอนนี้เจก็รอนะคะ เขากำลังเอารถเราอะไปทดสอบขับอยู่นะคะ เขาก็ให้ราคาอยู่ที่ 8,000 เหรียญนะคะ ตอนนี้เจกับมาวินก็นั่งรอนะคะ เขากำลังตรวจสอบรถแล้วก็เดี๋ยวจะทดลองขับรถรอบๆนะคะ ว่ามีอะไร ผิดปกติมีอะไรเสียหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็รอ
Yeah.
นี่นะคะ นี่คือเขากำลังทดสอบขับรถอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็มีรถคันนี้นะ เขาก็มาประเมินราคาด้วยเหมือนกันนะคะ การมาประเมินราคารถที่นี่นะคะ ไม่จำเป็นเราต้องขายที่นี่นะ แค่ประเมินให้รู้ว่ารถของเรามีมูลค่าเท่าไหร่นะ เราจะออกไปขายข้างนอกก็ได้นะคะ จะขายต่อที่ไหนก็ได้ เราจะได้รู้ราคาตลาดนะคะ นี่นะคะ นี่นะ ตกลงเราก็ขายรถมินิแล้วนะคะ ในราคา 8,000 เหรียญนะคะ ตอนนี้มาวินก็กำลังเอาของออกจากรถนะ รถคันนี้เจชอบมาก เป็นรถในฝันนะคะ พอมาถึงนี่มาวินก็หาให้นะคะ นี่ ตอนนี้มาวินก็กำลังเก็บของอยู่นะคะ เอาของออกจากรถนะคะ
Double check everything here.
เราก็ทิ้งเฉพาะคู่มือไว้นะคะ ก็เอกสารสำคัญเราก็เอาออกมาด้วยนะคะ
ตอนนี้เจกับมาวินก็ขายรถคันสีแดงไปที่เรียบร้อยนะคะ ก็ตกลงขายได้ในราคา 8,000 เหรียญนะ เจกับมาวินซื้อมาประมาณ 16,000 เหรียญนะคะ ก็ขายได้ครึ่งราคาแล้วก็ประมาณ 8,000 นะคะ ก็รถมินิโดยเฉลี่ยแล้วที่มาวินศึกษามาคือราคามันตกนะคะ เพราะว่าค่าบำรุงรักษามันแพงมากคือทุกอย่างต้องเข้า shop นะ แล้วกลไกของมันอ่ะก็จะใช้ระบบไฟฟ้าใช้คอมพิวเตอร์นะคะ มันก็เลยค่อนข้างแพงนิดนึงในการบำรุงรักษานะคะ รถก็เลยเวลาขายต่อเนี่ยมันก็ราคาก็จะตกนะคะ การขายรถที่นี่ไม่ยากเลยนะ ก็มาให้เขาตีราคานะ พอตีราคาเสร็จปุ๊บนะคะ ก็บอกเขาฉันจะขายเท่านั้นเอง แล้วก็เขาทำงานแบบมือ professional มากนะคะ มีเอกสารให้เซ็นเซ็นเซ็นนะ แล้วก็ให้เช็คมาเรียบร้อยเลย วันนี้ก็ขายได้ เรียบร้อยนะคะ
นี่นะคะ เจกับมาวินก็มากินก๋วยเตี๋ยวเวียดนามกันนะคะ จานนี้ประมาณ 300 บาทนะคะ เป็นจานใหญ่นะคะ นี่ ถือว่าแก้ขัดได้นะคะ โอเค เดี๋ยว นี่นะคะ เป็นแบบนี้ น่ากินมากนะคะที่นี่ เจสั่งเป็นแบบสไปซี่นะคะ นะมาวินก็สั่งเป็นเหมือนข้าวราดแกงเนี่ยเป็นผัดใส่ไก่นะ ผัดผักนะคะ ก็ประมาณ 300 บาทเหมือนกันนะคะ โอเค ขอกินข้าวก่อนนะคะ